เขาเป็นคนก่อวอร์ดทำให้ฮิปฮอปได้พุ่งขนาดนี้กูบอกเลยทำให้ฮิปฮอปได้มันคลอดจนทุกคนแม่งมีงานมีการมึงก็รู้ดี
มา เซียนเว้ย
ว้า ว้า ว้า
เซียน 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 กูบอกไปแล้วว่ากูนะ hypetrain กูล้มยัดแม่กูไฮเองมึงอย่ามายุ่งไอสัตว์อย่ามายุ่งไอสัตว์มึงวุ่นไอสัตว์เดี๋ยวกูตีไปพุ่งไอสัตว์ ว้าวตอนนี้กูเมาจัดจัดอะ โฟกูไหลขัดขัดอะ ตอนนี้กูเมาเฮี้ยเฮี้ย มึงเอาดิเบี้ยเบี้ย ตอนนี้กูมีเงินอ่ะไม่มีเงินอ่ะช่างแม่งช่างแม่งไอสัตว์ก่อนกูเมาอ่ะช่างแม่งช่างแม่งไอสัตว์อ่ะกูมาฟิปโฟไอสัตว์เมียมึงมันฮิปโปเลย
ไม่คนนะเพราะปกติฮิปโปอยู่ในน้ำ
ครับผม
และคุณจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนี้ บุ๋ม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 
กูมาเนี่ยคิกโชว์ไอสัตว์ยันแม่ทำมาคิกโคไอสัตว์
พอยังพอยังพอยัง
น้องมันแอบฟังกูอยู่
No! God, please, no! No! No!
นานๆน้องมันแอบฟังกูอยู่โอเค
No!
นั่นแหละโย นานๆทีนานๆ เฮ้ย
beat หมดอีกแล้ว
ต่อ
เปลี่ยน beat ไปเปลี่ยน beat ไป
โทษทีนานๆนี่กูจะรั่ว แต่กูบอกเลยกูแรปไปทั้งหมดแม่งเรื่องจริงอะไม่มีคำมั่ว
ตอนนี้ปวดหัวมากเอาเลยพี่เอาเลยเลยพี่
โย โย เจ็ดแม่ เฮ้ยกูมา feel นี้แม่งสนุกดีว่ะ โย โยโยตอนนี้กูมาเหมือน14อีกครั้งกูบอกเลยกูทำให้เหล็กทั้งวงไม่คลั่ง กูไม่ต้องเฮียพิสูจน์ที่อะไรแล้วกูบอกเลยกูมาแบบไม่คาดไม่แคล้วกูต้องพิสูจน์อะไรอีกที่มึงบอกว่าทำเป็นตลาดกูบอกเลยเฮียระวังหัวมึงจะขาด ถ้ากูแรปจริงๆอ่ะมึงก็รู้ดีกูไม่ต้องมาโชว์บิงกูแรปแบบเหมือนกับคิงมึงไม่เชื่อไปถามบีคิงดูว่ากูแรปสดเป็นไง บีคิงยังยกให้กูแม่งยกเป็นไฟ นี่ก็อยู่กับ REPAZE กูบอกเลย มึงก็ recheck เพชรมึงนะควรจะ recheck กูบอกเลยนี่พี่น้องมึงควรจะ respect เวลาเดินผ่านมึงอย่าเก๊กโอเคกูมองไม่เหมือนมันเด็กๆกูอาจจะโตไปกูอาจจะเกินวัยแต่บอกเลยใจมึงไม่ถึงมึงอย่าเข้ามาเกินใครเย้ตอนนี้กูอยู่กับน้องชายจัดไปเลยเอาให้ตา
ไอเซดไอเซดมา
Yeah
ไอเซดเว้ย
ไอ้เชี่ยกูอยู่กับ CN สัตว์วันนี้แม่งของกูมีเต็มเย็ดแม่เมียหีมึงไม่มีเค็มโอเคกูไม่อยากจะพูดมากเย็ดแม่โอเคกูอยู่ที่ลินอวอร์ดไอ้สัตว์แม่งสาวสาวแม่งเข้ามากอด
Beat มันก็จะช้าสัตว์ตัวจะช้าสัตว์ให้กูแรปเร็วแรปเร็วแรปกูไม่จดสัตว์แรปกูไม่สดสัตว์ ก็กู the ICE to the ACE อยากจะ freestyle เข้ามาดีดีตอนนี้ดีดีอยู่ในทีวียันเท่
อ๋อ yeah
Give your meat a good old rub, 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 rub.
<laughs> Yeah, boy, me. <laughs> Yeah, boy.
อ๋ออ๋อยังไม่หมด พี่โฟบอกยังไม่หมดอ้ออ้อ ที่โม้กันมันไม่สดอ้ออ้ออ้อมึงไปนับดูว่าเมื่อกี้สัมผัสกี่คำไอ้สัตว์อ้อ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  แล้วกูเอาแรปอ่ะเนี่ยกี่ยำไอ้สัตว์ รัวไปกี่คำไอ้สัตว์มึงลองไปเปิดเพลงดูว่ามีกี่คำไอ้สัตว์อ้อกี่แสลงที่กูนะพ่นไปอ้อพ่นแรปให้เหมือนกับพ่นไฟอ้อแสลงสัตว์นี่นะด้นไทยให้พวกมึงดูแล้วกันไอ้เฮียนี่ส้นตีนไม่ใช่ส้นใครอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วกูแรปได้4 บาร์กูต้องไปอีกแล้วไอ้เฮีย
กูแรปได้4 บาร์กูต้องไปอีกแล้วไอ้เหี้ย
ส่งให้ S S S